มันดูแบบไม่ทะมัดทะแมงเลยอะมันติดแขนติดอะไรบ้างเสื้อ
เสื้อมันแขนยาวลูกถอดเสื้อออกก็ได้
โอ้ยมันติดเสื้อหรือเปล่า
ไม่สะดวก มันติดซิปหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดังเฮ้ยตรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังตรงนี้อะ
ดังตรงไหน
ตรงนี้อะ
ดังตรงนั้นเลย
มีนมหนู
ทำไม คำเตือนรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของบทละครที่ถูกแต่งขึ้นมาเรื่องราวบทตัวละครการแสดงทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติ โปรดใช้วิจารณตึง วิจารณญาณในการรับชม โอ้ย รถก็กว้างเบาะก็กว้าง มันเหงาจริงๆเลยอยากจะมีใครมานั่งด้วยกันนะคิดถึงเพื่อนทำรายการนี้รถมหาปลัยนะครับเพราะว่าอยากให้พวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่แยกย้ายไปตั้งแต่โมกอนเตแล้วไม่ได้อัปเดตกันเลยวันนี้ทำรถมหาปลัยทั้งทีขอแวะมาร้านข้าวต้มป๋องกระพลหน่อยระหว่างรอเดี๋ยวเล่นเกมรอนะเล่น PUBG รอ FC รายการนี้นะเกิดขึ้นได้นะเพราะ PUBGMOBILE เลยนี่ Battle Royale อันดับหนึ่งบนมือถืออยากให้ทุกคนนะครับไปโหลดกันมาตอนนี้ได้หมดเลยทั้ง iOS ทั้ง Android นะความพิเศษคืออะไรรู้ไหมครับเป็นการ collab กัน Nickynachat ที่เป็นดารามาพากย์เสียง PUBG ครั้งแรกในประเทศไทย
ทีบ้ามาแล้ว
เกม PUBGMOBILE คำสั่งสุดฮาสุดเกรียน
FC คุณกันพี่ด้วย
ใช้ปุ๊บกินไก่ปั๊บ
ไม่กินไก่เราไม่นอน
แล้วเดี๋ยวเรามาเล่น PUBG ด้วยกัน หมดประมาณรายการนี้ข้างหลังครับพามาดูครับแจ็คโปรดิวเซอร์โอ้โหคิดถึงไหมอาถามตรงคิดถึงไหม แจ็คโปรดิวเซอร์กลับมาแล้วรายการรถมหาปลัยเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคือไปตามหาแจ็คโปรดิวเซอร์ก่อนขั้นตอนต่อไปคือต้องไปเอาผู้อาวุโสป๋องกพลแต่ไม่รู้เขายังทำกับพวกเราปะเนาะหลังๆไปทางแบบรักลูกรักเมียไปทางแบบทำฟาร์มให้เมียอะไรเงี้ย พี่แจ็คทำไมสนามบอลมันทำไมอ่ะพี่รื้อเหรอ ทำไมสนามเทนนิสเอ้าแล้วร้านพ่อเราไม่ได้มานานมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยไอ้เหี้ยทุบแล้วอะไปดูนี่ดูนี่ดูนี่แล้วป๋องอะป๋องอะ
ป๋องครับ
ฮะ
ร้านเจ๊งแล้วครับ
เฮ้ย
รื้อหมดแล้วครับ
ร้านป๋องเจ๊งแล้วเอาแล้วเขาเพิ่ง renovate ล้านกว่าบาทไม่เหรอ โควิดรอบแรกอะผมยังมาช่วยอยู่เลย
ใช่น่าจะทุบแล้วล่ะต่อไปจะต้องทุบแน่เลยผมว่า
เดี๋ยวพี่แจ็คโปรดิวเซอร์ลองโทรหาหน่อยได้ไหม
ไม่ติดว่ะนิกกี้
มาตามหาดิ
ได้
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเอาไม่ทิ้งป๋องตามหาป๋องหน่อย โอ้บอกตามตรงนะครับ FC นี่ใจหายนะตอนแรกผมเงียบไปแล้วนะในวงการอะจนไปเจอเขาเนี่ยเขาพาบ้ากามอะไอ้ป๋องมึงไปเปลี่ยนทางทำไมวะคือมึงบ้ากามมึงก็มีงานอยู่แล้วอะมึงจะไปตลกแมสทำไมวะป๋อง
พิมรี่พายค่ะ
โอ้ยปากจัด
แม่นอนอยู่แล้วอุ้ยโทษ
แต่ก็ไม่แปลกหรอกร้านเจ๊งอะเขาเคยไปกินยังไงรสชาติ ครับ
เหมือนกับเห็นพ่อกำลังเก็บของขยะอยู่อะน้อง
พ่อป๋องกันเหรอ
ใช่นอนอยู่นี่
ไหนนอนอยู่ข้างถนนเลยเหรอ โอ้ยนอนข้างถนนแล้วอะพ่อ จำผมได้ป่ะนิกกี้
ไอ้นิกกี้
ทำไมมันนอนมอซ้ออยู่อย่างนี้เนี่ยพ่อ
พ่อไม่เหลืออะไรแล้วร้านพ่อไปหมดแล้วนิกกี้
ทำไมอะ ก็กูบอกแล้วว่าให้อยู่กับกูไปอยู่กับไอ้บอลไอ้แจ๊สทำไมเราบอง
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
แล้วที่ดินที่เราซื้อให้ลูกเมียล่ะ
มันขายแดกไปหมดแล้ว
โอ้ยไปอยู่กับผมไหมพ่อ
กูกลัวไม่เอาไม่เอาแล้ว
สัญญาให้พูดอะให้พูดไม่จับแต่หญิงไม่แกล้ง
ถอยหน้าไป
มึงไงเนี่ย
ไปไหม
เอาไป
บ้ากามด้วยกันได้ไหม
ได้
มึงยังกล้าอยู่เปล่า
ยังกล้าสิวะ
แผ่นดินไหวมึงลืมยังแผ่นดินไหวอะ
ไม่เคยลืม
มาลุกขึ้นเด้อพี่โต้งช่วยหน่อยพี่โต้งมา
โอ้พ่อไป
ไป
โอ้โหตาย
ไอ้น้องไอ้เน็กก็ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่มีใครเอาพ่อแล้ว
เขาไปอำมาเรื่องแฟนเก่าไง อย่าไปอำเขาสิ โอ้ยพ่อเอ้ย
ขอบใจมากนี่กี้ลูกรัก
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าวันไหนได้ดีไม่ทิ้งกันแล้วไอ้แจ็คแฟนฉันล่ะไปไหนล่ะทิ้งพ่อเลยเหรอ
ไม่มีใครเอากูแล้วมีมึงนี่แหละ
ฮะ
ลูกกตัญญูกไอ้สาม
เอามาพ่อเดี๋ยวเช็ดตัวให้นะขอผ้าหน่อยพี่ไว้
ขอบใจมาก
เอ้ยพ่อเอ้ยโอ้ยป๋องเอ้ยแล้วนี่ดาราเขาจะแบนมึงอยู่นะเนี่ยไปอ้างเป็นเพื่อนก้องสหรัฐอะไรเนี่ย ความจริงคือมึงไม่ใช่เพื่อนก้องสหรัฐนะแค่มึงเรียนรุ่นเดียวกันแค่นั้นเอง
มึงก็ไปหาข้อมูลมา
แต่ผมไม่ทิ้งพ่อ
ดีมากนิกกี้
มึงเล่นPUBGเป็นเปล่า
กูรู้จักแต่คำดี
อ่ะพ่อพักก่อน ไม่เล่นต่อนะ
มานอนมาเวียนหัว
PUBG ฝึกเล่นดิ
เล่นยังไงบอกสิ
PUBG Mobile เอามือถือมาเดี๋ยวโหลดให้นี่
คืออะไรวะครับจีอธิบายดิ
PUBG Mobile เนี่ยเป็นเกมโดดร่มอ่ะพ่อลงมาแล้วแม่งยิงกันนะแล้วความเจ๋งคืออะไรรู้ป่ะผมคือคนแรกในประเทศไทยนะใช้เสียงผมพากย์
เฮ้ยเดี๋ยวนะเริ่มต้นจากมือถือแล้วกูต้องทำยังไง
กันพี่ด้วย
เข้าไปโหลด App Store VK มึงยังเล่น VK อยู่เหรอ นี่แค่นี้นี่ไง
อ๋อได้แล้วเหรอ
แค่นี้โหลดง่ายๆเวลาเราเหงากันนะพ่อเล่นกัน
น้องครับไม่รู้รถเป็นไรครับเดี๋ยวเอาเข้าร้านแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ยโต้งรถมึงไม่เช็คเลยอะ
นายน้อยก็ใจเย็นๆสิครับ
คิดถึงไหมเอาความจริงคิดถึงกันไหม
คิดถึงเดี๋ยวโหเอ้ยนึกว่าเมื่อไหร่จะมีนะรายการจะมานั่งในรถเลยแบบนี้
มัน นี่คิดถึงคุณจริงๆเลยอะกลับมาแล้ว
ใครไม่ทำเราทำเว้ย
เราทำเล่นให้สุดป๋องเล่นให้สุดเดี๋ยวเจอผู้หญิงนะเดี๋ยวผมฉีกเสื้อให้ดูเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวฉีกแล้วก็ดมรักแร้เลยอะ
ได้เหรอวะ
ก็เดี๋ยวทำให้ดูไง
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปดูรถก่อนได้ไหมนะ
ไป
ไปเลยไปเลย โอ้ยโต้งเอ้ยไม่เช็คอะไรเลยอะมาวันแรกยางก็แตกแล้วอะเฮียครับสวัสดีครับเฮีย โอ้ยเฮียก็ควันเต็มปาก
สวัสดีครับ ตอนนี้อะไรเฮียซ่อนบ้องไม่ทัน มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
รถผมยางแตกกันนี่แล้วเฮียเรามาทำอะไรที่นี่
นี่อู่เฮียเอง
เอ้าแล้วไอ้อูเปลี่ยนยางก็แสดงว่าปกติเวลารถมีอาการเนี่ยมาซ่อมที่นี่
อาการทุกอย่างมาซ่อมที่เฮียได้ไม่จะเป็นเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหน่ตายเครื่องไม่จ่ายได้ไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
ได้ป่ะ ได้ป่ะอย่างเขาอะ
กูอยากเล่นนี้มานานแล้ว
หายแค่ตัว
หัวกระต่าย
เฮ้
หายก็ต่าง หาก่อนปั่นจักรยานออกไปข้างนอกไป
รถเสียดิเฮีย
เฮียมีคนซ่อมให้
เราจะมีคนซ่อมให้เหรอ
เฮ้ยมี
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไร
อะไรอะไร
โดนล้อโดนล้อ
โอ้ย
เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวพกไปได้นะ
โดนล้อ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมีตะเกียบอยู่คู่หนึ่ง
เฮ้ยอันนี้คนแก่นะเนี่ย
เฮ้ยทำไมวะ
จักรยานถ้าเด็กจักรตึง
จักรตึงจักรยอน
มันต้องเอาให้ได้อะคนอะ
ไหนเนี่ยคนซ่อมอะ
มีคนซ่อมเอ้ยเน่ดูมานี่ลูก
สวัสดีครับ
มีลูกค้ามา
โอ้โห
เด็กเพิ่งมาไป
อุ้ย
น่ารักมากเลยอะแล้วเด็กเฮียซ่อมรถอะไรได้ไหมครับเนี่ย
ซ่อมได้ทุกคันแหละครับผม
มีรถอะไรบ้างครับ
ก็จะมีรถอยุธยาภาชีอันนี้เรียกมายังวะ อันนี้มันจังหวัดนี่หว่า
ไม่เป็นรถบัสรถเบนซ์หรอ
อ้าวรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์คูโบต้าได้หมดเลย
โอ้โห
ซ่อมได้หมด
พาเขาไปซ่อมรถหน่อยได้ไหม
เออ
โอ้โห
ไปอย่าต้อนหน้าต้อนหลังทำดีๆไอ้พี่สองคนน่ะไม่ต้องกลัวหนูดูไอ้นี่ไว้ ไอ้ตัวนี้สำคัญสุด
เฮ้ยนี่
พี่รู้ไหมทำไมรายการพี่เจ๊งพี่รู้ไหม เพราะพี่มาเดินทางนี้อะคนมันไม่นับถือพี่แล้วไปซ่อมรถลูกไป
ไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยพี่ป๋องใส่ถุงมือให้น้องหน่อยดิใส่ถุงให้น้องหน่อย
ใส่ถุงให้น้องหน่อย
ถ้าพี่ป๋องไม่ใส่พี่ต้องตัดนิ้วก้อยออกไป มีคนเคยถามพี่นะพี่ป๋องเนี่ยไปเที่ยวผู้หญิงจริงหรือเปล่า
พูดไป
เราต้องยอมรับความจริง
ว่า
บอกพี่ป๋องมาเที่ยวแต่พี่ป๋องเวลาเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาป้องกันดีนะ
ป้องกันยังไง
ถุงยางเนี่ยใส่3ชั้นนะ
เออ
ไม่ได้กันโรคนะกันหลวม
เอามา
เอาไม่แรงขึ้นเอารถขึ้นก่อนเอารถขึ้นก่อนขึ้นเลย
แต่ว่าแข็งแรงมากนะเนี่ย
ค่อยๆขึ้นเลยค่อยๆขึ้น
มันดูแบบไม่ทะมัดทะแมงเลยอะมันติดแขนติดอะไรเปล่าเสื้อ
เสื้อมันแขนยาวลูกถอดเสื้อออกก็ได้นะมันสะดวก
โอ้ยมันติดเสื้อหรือเปล่า
มันติดซิปหรือเปล่า
แล้วก็เอาออกไป
โอ้โห
โอ้โหได้เลย
บรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกแล้ว บรรยากาศเก่าๆกับ
อนาคตพี่ฟังผมไว้นะลูกพี่ก็จะไม่นับถือ พี่เชื่อผมเอาไม่แรงขึ้นลูก
เอ้ย
มาอีกแล้ว
เอาขึ้นไป
โอ
อุ้ย
้ ย
เร็วๆเอารถให้ขึ้นให้ได้ขึ้นยัง
ขึ้นยังรถเหรอขึ้นยัง
ไม่พี่ป๋องก็ขึ้นยัง
ใกล้แล้ว
ว่าแล้วเฮียเดี๋ยวขอดูล้อหน่อย
สรุปยางมันแตกเพราะอะไรเนี่ย
นมหนู
ฮะ
ฮะ
ไปเข้าไปในร้านก่อนเข้าไปในร้านก่อนพี่ดูให้
นี่นมหนูนี่
อ๋อนมหนูเสียบในล้อ
นมหนู
อ๋อเนี่ยเหรอนมหนูไม่หนูนะ
หนู กันเนี่ยนมหนู
ใส่แว่นมาด้วยนะพี่โอ้
ไปพาน้องขึ้นรถ
เฮ้ยหาถ้าเด็กไปเฮียต้องไปด้วยนะ
ไปด้วยจูงน้องไปหน่อยสิพ่อ จูงน้องไปหน่อยสิ
ดูแลหน่อยดิดูแลดูดิ
พี่พาหนูขึ้นมานี่รถอะไรคะเนี่ย
รถมหาลัยนี่
รถมหาปลัย
ใครขึ้นรถคันนี้ต้องโสดหมดเฮ้ยหนู
ลูกสามแล้วนะ
โอ้โห
ก้อยคือใคร
ไม่เอาที่ไม่เอาไม่พูดชื่อก้อยไม่พูดเรื่องเมียไม่พูดเรื่องลูก
มันเบียร์ อันนี้มันคืออีกโลกหนึ่งครับ
อย่าไปพูดถึงตรงนั้น
ล้างสมองก่อนตอนนี้ลืมไปแล้วว่าไอ้นิกกี้มีก้อยพ่อมีเมียมีลูกไอ้หนาไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
ในรถคันนี้คืออีกมิติหนึ่ง
นี่คือบทละครนะนี่คือไม่ใช่นิกกี้นะ
นี่ไม่ใช่ป๋องนะ
นี่ไม่ใช่ป๋องนี่ไม่ใช่นายนี่ไม่ใช่พานะครับ
ไม่ใช่นายนะ
ทุกคนเพื่อนกันหมด
ไอ้นายไอ้พาไอ้นิกกี้
ไอ้ป๋อง
เฮ้ย
เพื่อนกันเว้ย
เพื่อนกันเว้ย
เพื่อนกันเว้ยเราแก๊งกันนะ
เรียกไอ้ป๋องได้เลยเหรอ
ได้ดิ
ได้เหรอมึงพูดแล้วนะป๋อง
ไม่มีปัญหาเว้ยนาย
โอเคเพื่อน
นี่
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
เพื่อนกันเขาตบเรามาเป็นไง
เพื่อนกัน เอา เพื่อนกัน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 
เดี๋ยวสิ
เ
นี่ เดี๋ยวสิทำเม้งเต็มเม้งเต็มเม้ง
อ๊ะ
ให้น้อง
ฝึกตบก่อนจะได้เขาเรียกว่าละลายพฤติกรรม
ให้น้อง ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไหว้พาเพื่อนกัน
ไม่ต้องไหว้เพื่อนกันไม่ต้องไหว้ดิ
เพื่อนกันเด้อ
แต่ถ้าเกิดเกรงใจไม่ต้องใช้มือหนูเอานมชนหัวพี่เลย เป็นไงเป็นไง เฮ้ยลูกเป็นแมวเลย
ไม่ได้พาดูดิตบ
นี่
ตบไปเลยค่ะ
ไปสบาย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  เอ้ย
ตบไม่เป็น
ไม่เอาต้องมีเสียงจ๊ะแจ๊ะจ๊ะแจ๊ะ
ต้องแปะต้องแปะ
ต้องมีเสียงเลยนะ
จ๊ะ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 
ล่าสุดเป็นไงนะเรื่องโคตรเป็นยังไงล่ะ
อย่าให้เล่าให้ดูนี่หนูตกใจลูก มันคือครอบครัวคนแม่เลย มองเห็นว่าโอ้โหเอามือพระทาบเลยทาบทาบ
โอ้โห
ขนาดมือยาวๆใหญ่ๆเงี้ย
ปิดมิดไหม
แม่งล้นออกข้างเลย
เรียกว่าอะไรพี่
โอ๊ย ที่รายการออนยังไงนะอายุเท่าไหร่ดูให้กูมาเล่าเรื่องอะไร
เพื่อนกันเป็นอีกโลกนึงครับชีวิตจริงเราไม่พูดอย่างนี้ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ชีวิตจริงรักลูกรักเมียแต่พาเนี่ยสุดยอดนะ follow เขาเยอะมากนะ
เท่าไหร่ครับ
ไอจีผมเห็น2 ล้าน 2นะโอ้เยอะมากเลยอะ
ผมคือหนึ่งในนั้น
เอา follow กันหรือยังอ่ะอ้าวไหนบอกว่าโหแบบ
ผมคือหนึ่งในนั้น
พี่เอาจริง
มีพี่ป๋อง follow อยู่คนเดียว
ผมคือหนึ่งในนั้น
เอาเพื่อนกัน follow IG กันหมดทุกคนไหมล่ะถ้าคุณ follow ผม follow นาย follow ป๋องนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ unfollow แล้วเนี่ย
ไม่อันเพื่อนกันพา
ไม่อ่าน
เมียดุด้วยพวกเนี้ยโอ้ไม่ไหว
แต่ว่าเราแบบว่าคน follow เยอะมากเลยอะพระองค์พระเอกดารา DM ทักไปจีบเนี่ยเยอะไหม
ก็มีนะ
เฮ้ย
มีตั้งแต่แบบว่าดาราไฮโซแล้วก็พวกส่งกระเจียวอ่ะอย่างพวกนี้ไงส่งกระเจียวให้พาใช่ไหม
เราไม่ได้คนโรคจิตอย่างนั้นนะ
ไม่มีใครส่งกันจริง
ไม่มีครับพา
เอาจริงนะถ้าสมมติมันเป็นพี่ส่งนะแต่ถ้าเป็นกล้องมือถือถ่ายต้องอัดเป็นวิดีโอเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ก็ประมาณ10 นาทีก็ต้องไล่ตั้งแต่โคนไปเลย
เฮ้ย
ยาวไปอ่ะ
เจียวหรือมือแม่นาค
คือให้น้องสบายใจว่าไม่มีของพี่นาย
คุณนายเนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องเล่าเยอะมากนะแล้วเขาเล่าเรื่องอะไรนะผู้หญิงชอบคุณอยากฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับ
ทำให้หนูประทับใจหน่อย
จัดไป
เรื่องนี้เลยมีคนขึ้นเครื่องบินไป3 คนมีผู้หญิงคนแรกเป็นนางงาม คนที่2เป็นเศรษฐี
เออ
คนที่3เป็นคนใช้
นี่
ระหว่างนั่งไปพอบินได้ถึงแต่ระดับปุ๊บนักบินประกาศเลยผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องบินของเราจะตกภายใน15 นาที
โอ้โห
ทุกคนตกใจต้องตายแล้ววะทำไงดีวะเนี่ยหันไปเห็นนางสาวไทยนั่งแต่งหน้า คุณนายถามบอกเฮ้ยคุณแต่งหน้าทำไมคุณจะบ้าเหรอเครื่องบินจะตกอยู่แล้วบอกคุณไม่รู้อะไรหรอกถ้าหากเครื่องบินตกลงไปอ่ะสิ่งแรกที่เขาจะค้นหาคือสิ่งสวยๆงามๆ เสร็จปุ๊บคุณนายได้ยินหยิบเครื่องเพชรมาใส่เต็มตัวเลยไอ้คนนั้นก็ถามบอกเฮ้ยหยิบเครื่องเพชรมาใส่ทำไม
เออ
เวลาเครื่องบินมันตกเนี่ยเขาจะหาของมีค่าเป็นอย่างแรก คนใช้ได้ยินยกขาถกผ้าถุงกลางขาออกงี้เลย คนสองคนก็ถามว่าเฮ้ยคุณยกขาขึ้นทำไมคุณสองคนนะโง่ไม่รู้อะไร
เออ
ถ้าหากเครื่องบินตกอะสิ่งแรกที่เขาต้องหาคือกล่องดำกล่องดำ
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนเกงก่อนนั่งไม่สะดวก
ไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้นะ
ตรงนี้ก็ได้ไม่ได้ติดนะพาเพื่อนกันนะ
เออเราเพื่อนกันนะ
มีปริศนาความลับไว้ให้ลุ้นบ้าง
โอ้
โอ้โห
โอ้ ยขาวจังเว้ย เฮ้ย
ไม่แล้วกางเกงตัวเก่าหนูไว้ไหนลูกพี่ป๋องเขาจะเอาไป
พี่
ให้พ่อหน่อยสิ
เป็นคนชอบสะสมกางเกงวอร์ม
เอามาแล้ว
เอาพูดตรงนะไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะแล้วสังเกตได้กลิ่นเกงวอร์ม
แต่ละอันมันต่างกันไหมกลิ่น
ไม่เหมือนกันนะ
จริงเหรอผมไม่เคยรู้เลย
ไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือกลิ่นที่
เป็นไง
มันจะนัวนัว
อ๋อ
นัวนัวบริเวณจมูกของเราแล้วถ้าซื้อไปมากๆ
อ้าวเมื่อกี้พี่นายเอาไปใส่นี่
อันนี้เราศึกษาหรือว่าเราบ้ากามเอาจริง
บ้ากามแต่มีกฎนะ
เฮ้ย
รถมหาปลัยเนี่ยมีกฎใคร
กดแล้วปะ
คือรถคันนี้เนี่ยต้องตรวจความปลอดภัยถ้าเจออะไรก็ตามที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยมันจะร้อง
ใหญ่จังเลยไหมตรวจ
ไหวไหม หมายถึงอันเนี้ยตรวจได้ไหม
อีหนูถ้าอันนี้ไหว3คนพี่เองไม่ต้องหวั่นเลย
พ่อตรวจน้องหน่อย
ถ้าเรื่องพวกนี้นะตั้งนี้ตั้งตั้งนี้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 ตั้งนี้นี้นี้ตั้งนี้นี้ตั้งตรงนี้นี้นี้ ตรวจจากข้างล่างนี้เนี่ย
เอาไม่ลบเรา
ไม่ต้องไปเลือกจากหัวน้อง
อ๋อ
ไปยกสูงอะดิ
มันจะสแกน ตึ๊ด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 ไม่โดนไม่โดน
ขึ้นมานี้ขึ้นมา
ไม่ดังไม่ดังนี่ยังไม่ดัง
ไม่โดน ไม่ยังไม่ดังยังไม่ดัง
เขาใช้อย่างนี้ทางแบนพี่จะเอาเข้าอย่างนี้อย่างเดียวเลยอย่างนี้ใจคอมันจะเข้าทางขวางเล้ยอ่ะ
โอ ย
พี่ป๋องเกนี่แม่งบ้ากามจริงนะ
เอาแล้วไอ้ตรวจแบบปลอดภัยน้องสิอะอย่าไปเก่งเลยพาไว้
ต้อง เริ่มจาก ที่เล็กๆก่อน
ผิดด้าน เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดังเฮ้ยตรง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 นั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังตรงนี้อะ
ดังตรงไหน
เนี่ย
ตรงนี้อะ
ดังตรงนั้นเลย
มีนมหนู
พาบ้ารายการยูทูบ
เฮ้ยไม่นมหนูนี่
อะไรอ่ะ
อะไรป๋อง
มีนมหนู
ไม่กล้าอมอะมึงอะ
ท้าอะไรก็ได้แต่อย่าท้าเรื่องพวกนี้
อันนี้เอามาจากไหนเอามาจากไหน
ยังไง ยังไม่กล้า
อันนี้นมหนูเอามาจากนมน้อง
นมหนู
เออ
ยังไงก็ไม่กล้าหรอก อมจริงอมจริง มึงหลอกก็ได้มึงแอบก็ได้
ไม่อมจริง
อมจริง
มาเดี๋ยวหนูขอสแกนคืนบ้างนะเดี๋ยวสแกนว่าของใครใหญ่ที่สุด
คุณมองแค่ตาประสบการณ์คุณอะนายป๋องนิก1 2 3อะคุณเรียงเลย
เรียงลำดับเลย
อ่ะ3ก่อน3ก่อนใครเล็กสุด ใครเล็กสุด ใครเล็กสุด ใครเล็กสุด
ว้าว คือน้องชี้อะกูไม่เคืองนะแต่กูเคืองในหัวเราะคือไม่หัวเราะเหยียดหยามน้องอะคือจะพูดประมาณว่าเฮ้ยกูอยากกับไอ้นิกกี้ คือติด1 ใน 2ก็โอเคเลย
เนี่ยคือเล็กสุด
ทำไมเพราะอะไรอะพา
ไม่รู้ว่าแบบเป็นคนแบบพูดเยอะเหมือนกบเกลื่อนแบบความปมด้อยตัวเองอะ
โอ้ยอันดับสองละอันดับสองละ
โอ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่สุด
เฮ้ย
เพราะเขาบอกเขาเจอเลยนะอะไร
โคตร
แล้วเขาสู้โคตรได้ไง
อีหนูอันนี้ไม่ใช่เรื่องนะต่อให้ของผู้หญิงใหญ่ขนาดไหนผู้ชายแม่งก็เข้าได้หมดแล้ว
คุณรู้สึกไงมั่งที่เขาบอกว่าคุณเนี่ยอันดับหนึ่งเลยสำหรับเขา
ผมเฉยๆนะ มีคนชอบบอกว่าผมอะไม่สมกับตัว
โอ้
ยังไงอะ
ดูจากตัวดูจากส่วนทรงแล้วมันน่าจะ เล็กเรียวแหลมแต่จริงแล้วคือผมหัวกระบะ
คุณชอบผู้ชายแบบไหนจริงแล้วอ่ะผู้ชายที่คุณชอบอะสเปคคุณอะ
ชอบผู้ชายตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยู่ในรถต้องเลือกคนเดียวอะเป็นคู่รักคุณนะ
อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนได้เป็นพี่ได้แต่ว่าเป็นแฟนไม่เอา
ไม่เอาโอ้โห
ไม่เอา
อย่างพี่อะอย่างพี่
อะไรเงี้ยเมาเมาอะไรเงี้ยอาจจะได้
ระหว่างเมาโดนพี่เข้าไปนี่หนูส่างเลยนะ
แต่ผมว่าพี่นายอันดับหนึ่งสำหรับผมนะ
ใหญ่จริง
จริงเหรอ
พี่นายแบบเขาเนี่ยผิวดีไหมพ่อว่าผิวดีไหม
ดี
ก็ถือว่าเป็นคนผิวดีนะ
ดี
มีเคล็ดลับ
ยังไงครับ
ต้องใช้ตามนะ
เอาที่ซึมเร็วๆเลยนะ
เภสัชค่ะ
เออ
โอ้
โอ้โหเนียนมาก
โอ้อยากเป็นครีมจังเลยอ่ะ
หนูเอามันอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งแล้วรับล้วงนะหนูทาทุกที่ไหม
ขาวเราต้องขาวทุกที่
เหรอ ให้พี่นิกกี้ทาแขนให้
โทษนะครับคุณพา
ไอ้เราเพื่อนกันไอ้เราเพื่อนกัน
เพื่อนกันไปพาไม่ผมจะได้ไปทา
มันไม่ต้องบีบเยอะขนาดนี้ก็ได้เนี่ย
ใช่ให้ไอ้พ่อ
พ่อทาพ่อทา
ยังไงพาอย่างงี้เหรอ อย่างงี้ป่ะ
โอ้โหดาราปะเนี่ย
โอ้ย
นิกกี้
คุณเจอพวกผมคุณผิดได้นะพา
เองอะทารูปไร้นะอันนี้เขาก็ทำเหมือนกันแต่มึงดูหน้าดิเนี่ย
โอ้เส้นเลือดผิวก็ดีมากเลยอ่ะ
พี่อยากทามั่งได้ไหมแต่พี่ไม่ใช้ครีมได้ไหม
ใช่อะไร
คือพี่หมายถึงว่าพี่จะขอเอากางเกงวอร์มเนี่ย
อ่า
วางทาบแล้ว อย่างนี้ได้ไหม
จะได้ไม่ต้องไปโดนตัวเขา
อ๋อ
แต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ควรสำหรับพี่
อ๋อ
แสดงว่าสองคนนี้ไม่ไหว
สองคนเออกูไอ้นิกกี้มันนี้อย่างนั้นเนี่ย
กลายเป็นกูเฮี้ยซะแล้ว
เออมึงคนดีแล้วกัน
อ่ะมึงหล่อซะแล้ว อ่ะสุดท้ายแล้วทำหน่อยรถมหาปลัยเลือกหนึ่งคนเป็นผัวเลยนะอ่ะ
ต้องเลือกคนหนึ่ง
ต้องเลือกคนหนึ่งใช้ชีวิต
จำเป็นต้องเลือกเลยใช่ไหม
จำเป็นต้องเลือก
จำเป็น
ที่ไหนที่ไหน
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มี
อุ้ยว่าแล้วป๋องมานี่มึงมาอยู่กับกูมึงมาอยู่กับกูป๋องเขาไม่เอาเราอะ
ทางออกไอ้นิกกี้ มึงกับกูอ่ะ โอ้ ย มึงก็โชงชางไง
ไอ้แจ็คบอกให้กูกอดอะ
มึงอะไม่ดูเลย
ไอ้แจ็คบอกให้กูจับอะ
มึงดูไอ้นายก็แต่
ไอ้นายอะ
ไม่เอาขอโทษนะ
โอ้โห
อย่างเงี้ยเด็กชอบผู้หญิงชอบก็ใช่ไง
เชื่อว่าวันนี้ตั้งแต่เปิดหัวรายการมานี่ผมไม่เคยโดนตัวน้องเลยนะแต่ในร่างกายน้องนี่อยู่ใน
แต่ผู้หญิงชอบ
memory ผมหมดแล้ว
เอาพาแฟนนายฝาก YouTube หน่อยสิ
YouTube พาเพลินค่ะพาเพลินพาเพลิน Channel
เกี่ยวกับอะไรอะ
อันนี้ก่อน เกี่ยวกับอะไร
ไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวค่ะแล้วก็มีแบบตลกโปกฮาทะลึ่งนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือถามนอกรอบเลยนะถ้าสมมติว่าพี่แบบว่าจำภาพน้องไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเป็นไรไหม ไม่นี่ถามดูเฉยถ้าน้องบอกว่าไม่ได้พี่
มีมารยาทนี่คือคนมีมารยาทนะ
ก็ทิ้งเลย
ดูดีเนี่ย
คนดี
แต่ถ้าน้องบอกว่าตามสบายเลยพี่ขอให้หนูยืนตรงๆแล้วแป๊บเดียว2 นาทีพี่ขอยืนมองไม่ต้องให้พี่มองก็ได้ตรงเนี้ย3 คำเลย
นายจ๋า
นายจ๋านายจ๋าแค่นี้ กรอกหูพี่หน่อย
มึงมาหลุดตอนท้ายอะนาย
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำไป
โอเคโอเคไปอาบน้ำแล้ว
โอ้โห
ไปลูกไป
นายจ๋านายจ๋า
นายจ๋าเลยอะผู้หญิงชอบพี่ว่ะพี่นายผม
ไม่หรอกเพราะมึงกับกูอะประเทศเราโชงชางมึงก็ใจไหมนี่เขามี step เขามีลีลาเขาเนี่ยเขาจะเข้ามาเฮ้ยไม่เอาขอโทษครับ
ชงช่างไงแต่ผู้หญิงชอบพี่นายว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงผมไปหาน้ำกินก่อนคอแห้งคุยกับน้องเขา
เซ็งว่ะพ่อเขาหล่อขึ้นนะ
นะดูดีจังเลยอ่ะ
นี่มันหมดยุคเราสองคนแล้วเหรอ
ไม่มึงอย่าไปโจงครึ่มมึงอย่าไป
ผมก็ไปเดินตามทางคุณไงเละเลยไง
มึงมันชัดเจนไป
เฮ้ย
อะไร
ทำไรอะ ทำไร
อาบน้ำไม่ล็อกประตูใครเขาทำกันวะ อย่าไปเคาะทำไมล่ะพี่เดี๋ยวเขาเปิดประตู
เดี๋ยวเขาก็รู้ไปเคาะทำไมเรา อ้าวครูบูเขาปั้นแข็งยัง
โอ้ยแข็งตั้งแต่น้องเดินมา
<laughs> เขาปั้นเลยเหรอ
ตอนนี้ ใช่
นี่นายเป็นเสือใช่ไหมเนี่ย
ไป โอ้ยเป็นเสือ
งั้นวันนี้หนูจะเป็นเหยื่อ
โอ้ย